오징어 게임에 오신 것을 환영합니다. อุ้ย
ยูน
อุ้ยยังไง ตายแล้ว
เนี่ยค่ะ คนเกาหลีทำค่ะ แล้วเวลาเทต้องเทอย่างนี้ ไม่ใช่สะบัดสะบัดเออ
เบาๆเหรอ โอ้ยเอออันนี้เรียกว่าอะไรรู้รู้ปะ
อืม อะไร
มุลตง
คือ
ขี้น้ำเปียก
เปียกเงี้ยเหรอ
ขี้เปียกจิ้ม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 แล้วก็ยังไงสุดท้ายออกมาง่ายเห็นไหมครับเราไม่ตายแล้วอ่ะเย่ดิหนึ่งสองสามเย
เย้
่
ปัญญาอ่อนนะ
안녕하세요. 오징어 게임에 오신 것을 환영합니다. วันนี้นะครับทุกคนผมจะทำ달고나นะครับ 달고나คือภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
น้ำตาลเกาหลี
แล้วภาษาเกาหลีเรียกว่า 달고나นะครับทุกคนแล้วก็จังหวัดผมมาเรียกว่าปบกีไม่รู้แบบเรียกเรียกแบบแปลกๆเพราะว่าอะไรคนไทยอะช่วงนี้ชอบทำน้ำตาลเกาหลีใช่ไหมครับ
เพราะว่าซีรีส์ Netflix ไงคะ
ใช่ไหมแล้วก็จริงๆอ่ะอันเนี้ยคลิปเนี้ยหลายคนเขียนคอมเมนต์นะทำน้ำตาลเกาหลีให้ดูหน่อยเหมือนซีรีส์ Squid Game อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ผมก็เล่าให้เรื่องอื่นด้วยนะเรื่องสมัยก่อนด้วยนะเพราะว่าเรื่องสมัยก่อนอ่ะแบบคุณลุงอ่ะมาทุกวันเลยนะโรงเรียน
มาขายใช่ไหมคะ
เออมาขาย
เหมือนลูกชิ้นแดงอะมีหน้าโรงเรียนทุกโรงเรียน
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็วันนี้ผมก็อธิบายกติกาเกาหลีแบบ original ให้ทุกคนดูด้วยนะเพราะว่ามีกติกาหลายอย่างอ่ะแล้วแต่จังหวัดอ่ะเปลี่ยนนิดๆแต่ว่าส่วนมากอ่ะแบบเหมือนเหมือนกันนั่นแหละทุกคนรู้ไหมครับถ้าเก็บออกมาได้เรียบร้อยใช่ไหมจังหวัดผมนะได้หนึ่งแถมได้แถมหนึ่ง
อืม ได้แถมหนึ่ง ถ้าแกะได้อีกก็แถมอีกอืม
ใช่บางจังหวัดก็ให้เงินก็มีให้นมก็มีขนมก็มีตุ๊กตาก็มีแล้วแต่จังหวัดเลยนะเออผมก็ทำเรื่อยๆแล้วก็แบบอธิบายให้ทุกคนดีกว่าเนาะกติกาที่จังหวัดผมใช่ไหมครับกติกาหนึ่งห้ามยุ่งกับคุณลุงถ้าเด็กที่แบบนิสัยไม่ดียุ่งกับคุณลุงเยอะใช่ไหมตบไปมาไม่ได้นะคุณลุงกำลังจะทำอันนี้อยู่ใช่ไหมแล้วก็เด็กมาว่าคุณลุงกดเร่งๆหน่อยคุณลุงอันนี้ไม่เอาอันนี้หนูบอกว่าอันนี้อันนู้นเรื่องเยอะใช่ไหมมาไม่ได้คุณลุงไม่ให้มาแล้วก็กติกาสองอ่ะห้ามใช้อุปกรณ์ส่วนตัวหมายความว่าเอาเข็มมามาจากบ้านไม่ได้นะ
อืม อืม อืม
ต้องใช้เข็มอันนี้นะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยผมก็เจอที่ประเทศไทยพอดี
เขาเรียกเข็มหมุดค่ะ
เข็มหมุดบางคนเอาเข็มใหญ่เหมือนที่ซีเรียมาจากบ้านนะคุณลุงอ่ะไม่ให้ใช้นะแล้วก็กติกาสามเด็กที่นมโรงเรียนเก็บมาให้คุณลุงอ่ะได้แถมหนึ่งอันนี้คือกติกาสาม
ถ้าเอานมมาให้เหรอคะ
เออ
แบบแกะไม่ออกแล้วเอามาเลียมีไหม
มีหลายวิธีเลยเดี๋ยวผมก็วันนี้แบบอธิบายให้นะครับ
อืม ไหนเมื่อคืนเธอบอกว่าไม่มีใครเขาเลียกันไง ที่ต้องเตรียมนะคะ ก็มีน้ำตาลทรายนะคะ เตากระบวยแล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ
ถูกต้อง
มีไม้ไว้คนด้วยแล้วก็มีแม่พิมพ์นะคะ
ใช่ต้องเปิดไฟให้แบบเบาๆนะครับทุกคนอารมณ์ประมาณน้ำตาลจะแบบละลายนะถ้าน้ำตาลแบบเบอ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 เหมือนแบบต้มอ่ะไม่ได้นะเขาไม่รู้นะจะได้หรือเปล่านะเขาก็ไม่ทำมานานแล้ว
ขายอันละกี่บาทคะ
เมื่อก่อนเนาะไม่ถึงห้าบาทมั้งสมัยก่อนปกติขนมถุงนึงอ่ะประมาณสิบบาทสิบห้าบาทใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยไม่ถึงห้าบาทก็เลยเด็กมาเล่นเยอะ
อ๋อ เธอเขาคิดว่าของเธอมันจะเล็กไปนะ น้อยไปนะ
เล็กไปอะไร
เพราะว่าเรามาดูแม่พิมพ์เธออันเบลเลอร์ขนาดนี้
เอา
เธอดูก่อนดูแม่พิมพ์อยู่นะคะ
ก่อน ซ่อมก่อน นี่ใช่ไหมครับทุกคนตอนนี้เป็นน้ำใช่ไหมตรงนี้จิ้มนิดนึง ใส่นี่เจอก็แบบฟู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 อ่ะว้าได้กินแล้วลึกถึงเมื่อก่อนแล้วนะ
จริงๆเทคนิคนะคะ ไปดูหลายๆ YouTube มานะ ไม่มีใครโรยน้ำตาลทรายก็เอาน้ำมันพืชบ้างอะไรบ้าง เพราะว่ามันติดกับพื้นใช่ไหม
อืม
แต่จริงๆแล้วที่เกาหลีอ่ะเขาจะมีเทคนิคก็คือโรยน้ำตาลทรายเล็กน้อย
ผมผมไม่รู้นะจังหวัดที่อื่นเป็นยังไงแต่ว่าจังหวัดผมว่าเป็นอย่างนี้ ต้องโรยโรยน้ำตาลก่อนใช่ไหมอุ้ย
แล้วมันจะได้ไม่ติด
อุ้ย
โอ้ยูน
อุ้ย
ถูๆด้วย ถูๆให้บานๆด้วย
ถูๆยังไง ตายแล้ว
เนี่ยค่ะ คนเกาหลีทำค่ะ
ไม่ เอาทำไมเขาไม่เตรียมอะไร ดีนะ
สรุปนะคะ คนเกาหลีก็ไม่ได้เก่งไปกว่าคนไทยนะคะ เขาเมื่อวานเขาดู YouTube ของคนอื่นใช่ไหม คนไทยใช่ไหมยูบอกไม่ต้องดูหรอก เดี๋ยวเขาทำให้เธอดู เดี๋ยวเขาทำให้เธอดู เป็นไงล่ะ
แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะเด็กที่มีมารยาทกับเด็กที่ไม่มีมารยาทใช่ไหม
อืม
ประเทศไทยก็เหมือนกันใช่ไหมไม่ใช่เด็กทุกคนเป็นเป็นมารยาทดีนะ
อืม
เด็กที่มารยาทดีใช่ไหมได้เต็มเยอะ
อืม
อันนี้เรื่องจริง
แล้วเธออะ <laughs> เดี๋ยวเขาขอทำบ้างดีกว่า
อืมเธอทำดีกว่ารีบรีบรีบ
<laughs> เขาว่าและ ให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็เราให้มันแข็งค่ะ เอานั่นแม่พิมพ์มากดเร็ว เอาแม่พิมพ์มากดเร็ว เออ รอให้มันแข็งค่ะ แล้วค่อยแซะออกค่ะ เธอไม่ที่เดิมอ่ะ เนี่ยนะคะ ฝีมือคนเกาหลีรอบที่สองนะคะ ก็กดไปแล้วไง กดไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้มันแข็งแล้วคุณ เฮ้ย <laughs> นี่เกาหลีปลอมปะเนี่ย ดูเขานะ เพราะว่าเขาว่าดูยูทูบเบอร์ทั้งไทยทั้งเกาหลีมาหลายคลิปแล้ว เขาไม่เชื่อเธอ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
แต่จริงๆอ่ะของผมก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าแบบเล็กเกินไปอ่ะแม่พีมาใหญ่เกินไปนะครับทุกคนโอ้โหโอ้โหเห็นไหมมี skill มี skill เห็นไหมลองดูนะแต่ผมก็อยากอยากอยากกินรสชาติอ่ะ
อยากกินรสชาติจะทำไมให้เขากินอ่ะ
เธอไม่เคยกินมาก่อนไงก็เลยเขาอยากให้เธอชิมเป็นยังไงบ้างขมไหม
น้ำตาลไม่ไหม้
หวานด้วยขมด้วยใช่ไหมนี่แหละรสชาติแต่อันนี้รสชาติก็เหมือนเหมือนเหมือนกันนะครับทุกคนรสชาติก็เหมือน Dalgona ผมจะบอกให้นะครับแต่ก็ทำเกี่ยวกับ Dalgona มีหลายวิธีนะครับหนึ่งใช้ฟันกัดเหมือนหนูกัดจิ๊ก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 นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ตาย
อย่างยิงนะครับอย่างยิงฟันอะไรนะ
อย่ายิงผม
อย่างยิงผมนะครับ เฮ้ยทำไมของตัวสวยอ่ะ โหเธอเก่งนะเอาจริงๆอ่ะเหมือนคุณลุงเลยอ่ะผมก็เพิ่งเพิ่งรู้ว่าเพิ่งจำได้
ทำไม ทำไมอ่ะ ว่า
เมื่อก่อนก็คุณลุงเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนใส่ร้อนๆใช่ไหมครับแล้วก็ออกมาร้อนๆออกมาอย่างเงี้ย เออนั่นแหละเออ สวยสวยสวยเอาจริงๆอ่ะของผมสวย
ต้องสีอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไหม้ด้วย
บับเบิ้ลหน่อยอ่ะ
เออไม่ไหม้ไม่ไหม้โอ้สีอ่อนๆอย่างเงี้ยถูกแล้วโอ้โห
แล้วเวลาเทต้องเทอย่างนี้ไม่ใช่สะบัดสะบัดเออ
เบาๆเหรอ โอ้ยเก่งมาก
แล้วก็กดหน่อยแล้วกัน
กดกดเร็ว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 ส้มเร็วเร็ว กดเบาๆ แล้วก็ออกมา
ไม่ได้เนี่ยดูดิยูน
ไม่เป็นไรไม่เยอะจิ้มจิ้มเลยจิ้มเลย จิ้มเลยจิ้มเลยแล้วก็รอให้แป๊บนึงก่อนรอแป๊บนึงก่อน เออสวยโอ้โห เออส้มสวยมากโอ้โหสวยสวยเนี่ยเนี่ย
รอแป๊บหนึ่งนะ
ผมจะอธิบายให้นะครับอันเนี้ยของส้มของส้มอ่ะมันชิ้นหนาใช่ไหมครับชิ้นหนาแล้วก็กดอย่างเงี้ยหมายความว่าอันนี้ออกง่ายนะถ้าคุณลุงอ่ะอยากอยากให้แบบเด็กดีอ่ะออกมาได้อย่างนี้ใช่ไหมครับต้องทำให้ชิ้นหนานะแต่ว่าถ้าถ้าเด็กแบบส้มใช่ไหมครับเด็กไม่ดีใช่ไหมครับคุณลุงอ่ะทำให้แบบกดแรงๆอ่ะแล้วก็รอนานทำให้แข็งๆใช่ไหมแล้วก็เอาแม่พิมพ์มาจิ้มนิดนึงถ้าทำอย่างนี้ใช่ไหมออกมายากแล้วก็ อาบวยอันนี้มีกากใช่ไหมครับข้างในอ่ะคุณลุงอ่ะเอาอันนี้เขียวเขียวเขียวแล้วก็ว่างอยู่ตรงนี้นะ
อืม อืม
อันนี้เรียกว่าอะไรรู้รู้ปะ
อะไร
มูลตง
คือ
ขี้น้ำเปียก
วะ
จริงๆ
ขี้เปียกเงี้ยเหรอ
ขี้เปียกอันนี้กักนะครับอันนี้เราก็ออกมานะไม่ใช่ทำต่อนะออกมาแล้วก็แบบคนที่ทำเก่งหรือว่าอยากจะให้แถมก็ให้หรือว่าวางไว้อย่างเงี้ยปุ๊บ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 ใช่ไหมครับแล้วก็เด็กเด็กที่ไม่มีตังค์หรือว่าอยากจะกินฟรีอ่ะอิ่มมากินได้นะหมายความว่ากักนะอันนี้คือเรียกว่ากักนะเอาเอาใส่นี่ก็ได้
อืม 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 ทำไงดีอะ
ไม่เป็นไรกดเลยกดเลย
เนี่ยนะ
โอ้ไม่ใช่เอาเอาอันนี้มากดดิ
แม่พิมพ์เหรอ
เออไม่ใช่อันนี้
ไม่มันติดกระทะดิมันติดกระทะดิ
ลืมลืมดิ ไม่มีทางเลือกเธอเร็ว ที่ก็ได้ก็ได้เออ
ว้าย
เอา เอาไปแล้ว เอาแม่พิมพ์มามา
อันนี้เธอกินแล้วกันนะเขาห้อยหัวใจ
เธอ แล้วก็อันนี้อันที่สามอยู่นะครับทุกคนอันนี้ผมก็เพิ่งล้างมานะแต่ว่าผมรู้สึกแบบเสียใจนิดนึงนะครับทุกคน
ทำไมคะ
เพราะว่าช่วงนี้เทคโนโลยีสูงขึ้นใช่ไหมครับก็เลยกาบวยก็แบบคุณภาพดีอะเหมือนสเตนเลสอะแต่ว่ากาบวยเมื่อก่อนอะแบบคุณภาพแบบไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับถ้าดำอะแบบขัดไม่ได้นะถ้าไหม้คือไหม้หมดเลยแต่ช่วงนี้อ๋อโอ้โหเห็นไหม
เมื่อกี้ไปขัดมาใช่ไหม
เออเมื่อกี้ขัดมาแบบ ใช้แรงไม่เยอะนะครับทุกคน
จริงๆอ่ะ เธอไม่กล้าใช้อันนี้เพราะเธอกลัวมันพังใช่ไหม
เออเพราะว่าแบบทรงจำของผมอะเป็นวันที่ทำ Dalgona อันนี้ใช่ไหมครับก็ทุกครั้งอ่ะแม่มาตีหลังเพราะว่ากระบวยไหม้หมดอ่ะพังหมดแต่ว่าวันนี้เห็นไหม ล้างมาแป๊บเดียวไม่ถึงสองนาทีอ่ะแบบดูเหมือนคัดได้หมดเลยอ่ะตอนนี้ส้มกำลังจะทำอันนี้อยู่ใช่ไหมครับทุกคนผมก็ว่างก็เลยผมก็ทำ Dalgona กาแฟดีกว่าตอนเล็กๆนะครับทุกคนผมจะทำให้ใช่ไหมครับแล้วก็ส้มมานั่งนั่งคุกคุกคุกใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนแล้วส้มมาทำเก่งกว่าผมเยอะก็เลยส้มทำแล้วก็ผมไม่มีอะไรจะทำใช่ไหมครับทำกาแฟนะกาแฟ Dalgona นะอาจจะเธอ
อ๋อเขาเห็นแล้วเอากาแฟแล้วก็เอาน้ำตาลเนี่ยวางเป็นท็อปปิ้ง
ใช่
อร่อยใช่ไหม
มันอร่อยเขาทำให้นะ
เออ
เอากับกาแฟขมหนึ่งช้อนนะครับทุกคนแล้วก็น้ำตาลก็หนึ่งช้อนนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งนะ ปึ๊บ ตอนนี้ยังดำๆอยู่ใช่ไหมครับทุกคนผมก็แบบผมก็คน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 นะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยดูว่าเปลี่ยนสียังไงบ้างอ่ะเปลี่ยนยังไงบ้างสุดท้าย
เขากินก่อนนะ ไหนเธอลองชิมดูใช่รสชาตินี้ไหม
รสชาติอันนี้ชัดเจน
เธอเขาขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ว่า
เธอกินขี้เปียกหน่อยดิ
ขี้เปียกก็อร่อยที่สุดนะเธอไม่รู้หรอปกติขี้เปียกอร่อยที่สุด
อ่ะ
เมื่อก่อนมันไปกินแข็งๆอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ได้ยังคะคุณยู
เธอดูดิ เห็นไหมครับทุกคนเป็นคาราเมลแล้วนะเธอรู้เธอรู้ไหม Dalgona แปลว่าอะไร Dalgona คือแปลว่าก็เหมือนหวานนะครับหวานแต่ว่าน่าจะภาษาโบราณมั้งไม่รู้
เทนมลงไปนะคะ อืม
เฮ้ยเธอ
กินไม่ได้แล้วแหละ
ลองกินนะครับทุกคนจริงๆอ่ะดูดีด้วยแล้วก็แบบน้ำแบบรสชาติอร่อยด้วยนะ
ยูเลือกรูปไหนคะหัวใจอันที่หนึ่งค่ะหรือหัวใจอันที่สอง
อันไหน อันไหน
อันนู้นอันแรกอืม
นี่อ่ะ ทำไมให้เขานี่อ่ะ เอา เอาไปแล้ว เอาแม่มามา
อันนี้เธอกินแล้วกันนะ
ต้องทำอย่างนี้ตอนแรกอ่ะวิอันนี้วิธีของผมนะ ตอนแรกทำให้แบบเส้นก่อนใช่ไหม อันนี้โอ้ยนี่ทำไมเป็นอย่างนี้ เฮ้ยทำไมอันนี้เป็นอย่างนี้อ่ะแล้วก็ตอนแรกทำให้อย่างนี้ก่อนทำให้
มันจะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย
ต้องนางจิ้ม วิธีการของเขาจิ้มนะ
อืม
อันนี้โอ้โหอันนี้ต้องใช้เวลาแบบนานๆหน่อยดีไม่ใช่แบบแป๊บเดียวทำเสร็จจะได้แบบแถมนึงไง
แล้วร้านคุณลุงก็เหมือนคนเยอะมากเลยนะ
เยอะมากอ่ะ
แต่ที่จริงคือแบบนั่งเล่นอยู่ไง
อันนี้ก็วิธีคิดของคุณลุงนะเด็กคนนึงอ่ะ
อืม
หมายความว่าถ้าเด็กคนนึงใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหมอีกนิดเดียวเสร็จใช่ไหมเอาแม่พิมพ์มาวางแล้วก็ นี่ไงก็เลยแบบเออ
หัก
<laughs> จริงๆจิ้มอันนี้ใช้เวลานานที่สุดนะครับทุกคนแต่ว่ารู้สึก safety ที่สุดอ่ะเธอทำไมไม่ใช้เข็มของเขาอ่ะ
ฮะ
เอ้าเธอคุณ bye bye
ถ้าใครทำสำเร็จใช่ไหมคนแพ้เลี้ยงข้าวนะวันเนี้ย
จ้าแต่เธอก็ทำผิดแล้ว
อะไร
เธอก็ใช้อุปกรณ์แบบขี้โกงแล้ว
ไม่ไม่ไม่เขาเป็นเล่นเกมสควิตเขาต้องหาอุปกรณ์มาให้ตัวเองไม่ตายค่ะ อ่ะยูน
ได้แล้วเหรอ อือหือส้มทำเก่งนะครับทุกคนแต่ว่าเราว่าทำให้ชิ้นหนาไปไงชิ้นหนาปกติทำง่าย
ขมมากอ่ะ
นี่ไง เห็นไหมครับทุกคนออกออกมาง่ายอ่ะถ้าถ้าจิ้ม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 ก่อนใช่ไหมครับออกมาง่ายนะนี่ไงเห็นไหมครับทุกคนจิ้ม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 แล้วก็ยังไงสุดท้ายออกมาง่ายเห็นไหมครับเราไม่ตายแล้วอ่ะเย้ดิหนึ่งสองสามเย
เย้
้
ปัญญาอ่อนมา
แล้วก็ผมก็ยังไม่บอกอ่ะวิธีขี้โกงอันหนึ่งอ่ะคุณลุงอ่ะทำให้มายังร้อนๆใช่ไหมครับรีบๆออกมาก็ได้นะอันนี้ก็ต้องมี skill นะครับเพราะว่ายังร้อนๆอยู่ใช่ไหมครับออกมาก็ทำอย่างเงี้ยหัวใจไม่ใช่อย่างนี้นะหัวใจแบบยาวนะเพราะว่าแบบยืดไง <laughs> ยืดไงคุณลุงบอกอันนี้ทำไมยืดจังไม่ได้
ไปกินข้าวกันเถอะ
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ทำน้ำตาลเกาหลีเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตามคอมเมนต์แล้วนะตกใจนะครับทุกคนแบบหลายคนนะหลายคนเขียนคอมเมนต์ว่ายูนทำน้ำตาลเกาหลีให้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับเมื่อก่อนให้หน่อยเออสมัยเด็กให้หน่อยอะไรเงี้ยก็เลยวันนี้ผมก็แบบพยายามเล่าเรื่องเก่านะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้รู้สึกผมตื่นเต้นเกินไปก็เลยแบบพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะทุกคนฟังรู้เรื่องเนาะ
สมัยเด็กให้ฟัง ไม่ต้องห่วงคนคนดูหรอกห่วงคนตัดให้เธอ
โอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้ผมทำอะไรอย่าเขียนคอมเมนต์ให้เยอะๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมก็พยายามอธิบายให้เล่าเรื่องเก่าให้พยายามทำออกมาสวยให้อย่างนี้นะครับโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ